ตอนที่ไปที่อาคาสกะนะคะ ก็มีแต่คนถามเรื่องน้องนกฮูกน้อง Hedwig ว่ามีแบบนี้ไหมแบบที่เกาะไหล่น่ะพายก็ไม่เจอแล้วพายก็เอารูปถามพนักงานแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีนะคะ จนฉันไปเจอที่สาขาฮาราจูกุค่ะอืมอันนี้คือที่สาขาฮาราจูกุนะคะ แล้วเขาก็จะมีอ่าเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหมวกแจ็คเก็ตที่เป็นแบบ limited Harrypotter X ฮาราจูกุเท่านั้นนะคะ ที่อาคาสกะก็ไม่มีขาย แต่นอกนั้นสินค้าบางอย่างส่วนใหญ่เหมือนกันมีเหมือนกัน แล้วที่ฮาราจูกุมีสิ่งนี้น้องนกฮูก Hedwig นี่น้องก็คือเขาบอกว่าน้องอะขยับปีกได้ น้องหันหน้าได้ใช่ไหมแล้วน้องก็เป็นตัวเกาะไหล่แบบนี้เกาะไหล่ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพัน เยน และน้องก็ใช้ถ่านนะคะ ใช้ถ่านเป็น เอ เอ สองก้อนนะคะใส่ถ่านเอานี่ก็มีบอกวิธีการใส่ถ่านวันนี้เดี๋ยวพายจะมาลองแกะดูนะคะว่า น้องมาเกาะไหล่แล้วจะเป็นยังไง เริ่มจากใส่ถ่านตรงไหน นี่ นี่ใช่ไหมเขาบอกมันจะอยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าอยู่ข้างหลังน้องตรงนี้ ไม่รู้มีถ่านอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเราลองดึงเลยได้ไหมเขามีถ่านให้เราปะเราลองดึงแล้วแล้วเป็นไงอ้าวมีสวิตช์ด้วยอ้าวมีสวิตช์ตรงนี้ด้วยนี่นะน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะลองเอาน้องเกาะไหล่ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ นี่นะคะในรูป ในรูปเขาบอกว่ามันงอได้ แล้วก็เอาเหล็กขึ้นเนาะใช่ไหม เพราะว่าหน้านิ่มมันจะได้อยู่ที่บ่าเราไหนพายลอง เนี่ยพายดัด เนี่ยพายลองดัดดูนี้ นี่นะคะ แม่เหล็กเขาค่อนข้างแน่นหนาเลย แล้วก็หนาแข็งแรงมาก นี่สะบัดอาจจะมีเอ็นบ้างนะคะ แต่ว่าไม่หลุดง่ายๆนะ ใครไปไม่อยากให้พลาดเลย ตอนนี้ที่มีขายแล้วเห็นก็คือไปแล้วซื้อได้เลยคือฮาราจูกุ มีหลายตัวอยู่เหมือนกัน อย่าลืมไปตามตามกันนะสาวก Harrypotter บอกเลยว่าห้ามพลาดน้องจริงๆดูดิ น่ารักมาก จบการรีวิวแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสบายใจกับนกน้อย Hedwig ของฉัน